นะครับ
นะครับ กฎหมายลักษณะแบบไหน
กระทรวงนะครับ
นะครับที่จะช่วยให้แรงงานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงนะครับจะได้ มีการเห็นนะครับว่าพวกเรานะครับแรงงานนะครับ
จริงๆแล้วลักษณะกฎหมายแบบไหนเนี่ย อันนั้นผมคิดว่าออกกฎหมายเนี่ยมันจะคงจะออกเฉพาะกระทรวงแรงงานฝ่ายเดียวไปนั่งออก
เดือดร้อนกันจริงๆนะครับอย่างเช่นสหภาพแรงงานเจเนอเรลมอเตอร์นะครับ
โดยที่ไม่ถามเราเลยก็ไม่ได้
ได้ถูกนายจ้างปิดงานมาร่วม 11ปี
หรือโดยที่ไม่ถามนายจ้างเลยก็ไม่ได้ฉะนั้นกฎหมายที่ผมคิดว่ามัน
นะครับ ไม่ได้มีการจ่ายค่าชดเชยเลย
สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้เนี่ยมันจะต้องร่วมกันทั้ง 3 ฝ่ายคือไตรภาคีครับตัวแทนรัฐบาล
นะครับพนักงานทั้งหมดมี 3,000 กว่าคนเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน
ตัวแทนของ
1,800 กว่าคน
คนงาน
นะครับ
นะครับ ตัวแทนของนายจ้าง
มีคนที่ไม่ได้รับ
มาพูดคุยกันครับว่า
การเยียวยาตามกฎหมาย
คือจริงๆแล้วกฎหมายมันมีที่เป็นบรรทัดฐานต่างประเทศเขาพัฒนาอุตสาหกรรมมาก่อนเราครับเขามี
นะครับ ประมาณเหลืออยู่ประมาณ 38 คนนะครับจาก 1,800 คนนะครับ
แนวทางมีรูปแบบอยู่แล้ว
ก็ไม่ต่างกับพี่น้องนะครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าอย่างของเราเนี่ยอย่างกฎหมาย
พี่น้องสมัชชา มาอยู่ที่กองพดุงนะครับ
เรื่องการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ทุกวันนี้เราฟ้องศาลกันถ้าเกิดอยาก
1 เดือนมีสมาชิกมาร่วมมา
จะถึงคดีจนถึงที่สุดเนี่ย
2,000 กว่า
นะครับอย่างที่อสูที่กำลังพูดอยู่นี่ครับฟ้องกันตั้งแต่ปี56ครับ
นะครับร่วม 3,000นะครับ วันนี้นะครับเราก็
คดียังอยู่ในระหว่างศาลฎีกาอยู่เลยครับ10 ปีแล้วครับนี่กระบวนการยุติธรรมที่มันล่าช้าแบบนี้
แบ่งคนมาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อมาเยี่ยมมาเยียนมาถามมา
มันถือว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมอยู่หรือเปล่า
ถึง
นะครับแล้วก็คดีแรงงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับให้
แล้วก็จะถูกไปกล่อมถูกไป
เร่งรัดดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสมัชชา
กดดันจากทางฝ่ายผู้ประนอม ในศาลหรือแม้กระทั่งในส่วนของผู้พิพากษาเองก็กดดันคุณจะสู้ต่อสู้ไปทำไมก็ต่อสู้ไปก็
คนจนกรณี ปัญหาของแรงงานนะครับ อันนี้เราก็รอประสานงานนะครับจากเจ้าหน้าที่นะ
สู้เยอะเวลาไม่ไหวจริงครับ
ถ้าวันนี้เราไม่ได้รับ
ฉะนั้นปัญหาคือไม่ได้ คุณไม่ต้องบอกให้เรายอมครับคุณมาแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะเกิดประสิทธิภาพสิช่วยกันแก้ตรงนี้สิ
ข้อมูลที่ดี จะทำไงครับ นอนที่นี่นะครับ
เพื่อที่จะให้คนงาน
อีกส่วนหนึ่งของพี่น้องเรา
ได้รับความเป็นธรรมและยุติธรรมมากขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่กรมชลนะครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
ประมาณ
เพราะว่าฉะนั้น
1,000 กว่าคนนะครับ
กฎหมายที่ดีนั้นนะครับมันจะต้องออกแบบร่วมกันครับ
ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ คำตอบที่ดี
ทั้ง3ฝ่ายไม่ใช่เฉพาะ
เราจะมาหุงข้าว
นายจ้าง นั่งเขียนแล้วมาเสนอให้กับ
มาหลับมานอน ใช่ไหมครับพี่น้อง
กระทรวงแรงงาน หรือกระทรวงแรงงานเสนอแล้วก็ยัดเยียดว่านี่คือความต้องการของลูกจ้าง
ระหว่างนี้นะครับมีใครปวดท้องไหมครับเข้าห้องน้ำนะครับ
สุดท้ายครับขอถามอีกคำถามหนึ่งก็คือ
อย่าอั้นนะครับ
การ
คนแก่อั้นไม่ดีนะครับ
รับมือนะครับของรัฐบาลคุณเศรษฐานะครับกับรัฐบาลที่แล้วผมเชื่อว่าพี่ก็เคลื่อนไหวกันมาตลอดติดตามความเคลื่อนไหวภาคประชาชนกันมาตลอด
แจ้งได้นะครับทางกระทรวงแรงงานเขาอนุญาต ให้สลับกันนะครับ สามารถเข้าได้
รู้สึกเหมือนหรือว่ามีข้อแตกต่างกันหรือเปล่าครับในฐานะที่เราเป็นสมัชชาคนจนออกมาเคลื่อนไหว
การรับมือใช่ไหมครับ
นะครับ
ใช่ครับ
การรับมือผม เมื่อเทียบกับรัฐบาลผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารดีหรือเป็นรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจดีแต่การต้อนรับ
และระยะทางไม่ใช่เป็นเครื่อง
ก็ต้องยอมรับว่า
บอกเราได้ว่า จะไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง
รัฐบาลคุณประยุทธ์ ไม่ ใช้ความรุนแรงไม่ปิดกั้นเสรีภาพในการชุมนุม
กระทรวงแรงงานห่างจากเรา
นะครับ
ไกลเดี๋ยวก่อนพี่กำลังจะบอกว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์
7.8 กิโลตาม Google Map
ยังเขาเรียกว่าเปิดอกรับมากกว่ารัฐบาลนี้อีกเหรอฮะ
นะครับ ถ้าไปกลับก็ประมาณ
ใช่ เราเข้ามาอยู่ใน
14-15 กิโล
ยังไงอะฮะ
พื้นที่
นะครับ
เราแจ้งชุมนุมสาธารณะตามปกติครับรัฐบาลประยุทธ์นี่คือเราแจ้งชุมนุมสาธารณะตามปกติแล้วเราก็สามารถเข้าพื้นที่ในการชุมนุมได้แล้วก็มีการเจรจาตามขั้นตอนตั้งคณะกรรมการตั้งคณะทำงานนะครับ
ไกลกว่านี้เราก็ไปใช่ไหมครับ เราเดินทางมานี่หลายพันกิโลเนาะ
โอเคแหละว่าในการแก้ไขปัญหามันไม่มีความคืบหน้าเพราะเขาใช้อำนาจเป็นสิทธิเด็ดขาด
อืม
โดยคนคนเดียวก็มีนโยบายคสช.ทวงคืนผืนป่าที่ชาวบ้านได้รับผลร้อนก็คือปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขแต่ว่าการคุกคามมันไม่มี นะครับแต่ว่าอันนี้ที่อื่นอาจผมไม่รู้แต่ว่าในส่วนของปี
ก็
62 ที่สมัชชาคนจนเข้ามาชุมนุมนั้น
ทยอยเข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ในเรื่องของการคุกคามไม่มีเราเข้ามาชุมนุมเนี่ยก็คือเข้ามา
ได้ครับข้างหลังเข้าครับ โอเค
ตามพรบชุมนุมสาธารณะมีการแจ้งแล้วเข้ามาในพื้นที่ได้
ไม่เข้าไปได้กดดันข้างในแน่นอนครับ
แต่รัฐบาลเศรษฐาที่บอกว่าตัวเองว่ามาจากการเลือกตั้งว่าบอกตัวเองว่า
ไม่แน่นอนครับ เพราะว่าคนแก่เดินทางมานี่ก็ร่วมชั่วโมงนะครับไม่ได้เข้าห้องน้ำ
ฝ่ายมาจากฝ่ายประชาธิปไตย วันแรกครับเราเข้ามาในพื้นที่
เดี๋ยวพี่ปอดนะครับขึ้นมาทักทายพี่น้องนะครับขอเสียงตบมือนะครับ
ตั้งรั้วสังกะสีกั้นการเข้าพื้นที่การชุมนุม ปิดถนนนะครับปิดสะพานพระควานไม่ให้เรานำรถที่จะนำผู้ชุมนุมเข้าไม่ให้
ครับสวัสดีครับผมผูตายนะครับ
ซึ่งถ้าใครติดตามนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้ร้องกรรมาธิการพัฒนาการเมืองไปแล้วและกรรมการพัฒนาการเมืองก็ได้
เพราะผมเชื่อว่ารัฐมนตรีแรงงานนะครับ แม่บ้านก็อยู่พัทลุงครับ
เรียก ฝ่ายรัฐบาลนะครับไปให้
พี่น้องพัทลุงมากันเยอะครับ
คำชี้แจงแล้วก็ทางตำรวจไปให้คำชี้แจงไปแล้วซึ่งก็ติดตามตัวนั้นได้ก็จะเห็นว่าคือพูดง่ายว่าความเห็นของกรรมาธิการเองวันนั้นก็คือเป็นการกำจัดเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธของสมัชชาคนจน
อยากให้ศาลลงมารับหนังสือ และพรุ่งนี้ให้ศาลไปร่วมประชุม นะครับ เราคนพัทลุงครับ เราคนพัทลุงกับศาลจับ
อันนั้นคือชัดเจนในสิ่
ศาลก็สามอยู่แล้วครับ
งที่กรรมาธิการ
เราฐานหน้าที่ราชกิจการแม่บ้านของศาลอยู่จังหวัดพัทลุง
พัฒนาการเมืองได้บอกแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มี
ถ้าพี่น้องไม่เจอคนพัทลุงฟังสำเนียงโลครับ
ท่าทีที่ดีขึ้น ก็คือ เมื่อไรที่เราจะไปเจรจานะครับ
คนพัทลุงจังกังครับ
เมื่อไรที่พี่น้องจะเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ชุมนุม
จังกังไม่ความว่ากลางล่างนั้น
เราจะถูกปิดกั้นอย่างวันนี้เพื่อนเราของที่เดินทางไปกรมชลประทานนะครับก็ถ้าใครติดตามข่าวผ่านเพจสมัชชาคนจนจะเห็นว่าพี่น้อง
คนกรุงเทพคงไม่รู้กว้างว่ากลางล่างปันเพอ คือแรกไม่ใช่โรเรือนั้น มาบ้าน
มีทั้งตำรวจตั้งโล่นะครับ เคลื่อนขบวนก็ยังถูกสกัดถูกปิดกั้นอยู่นะครับ
คนพัทลุง เพราะว่ารัฐมนตรีคงโลกว้างนะครับ
ก็ฉะนั้นเองพรุ่งนี้ผมก็เชื่อว่า
เพราะฐานเป็นคนตาย
พรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันประชุมครม.
อาจจะไม่ก่อนฐานเป็นรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็พี่น้องซึ่งอยากจะไปรอฟังผลการเจรจา
นะ ก็การท่องเที่ยวและกีฬา นะครับ ตอนนี้ศาลก็ได้
ก็คงจะถูกปิดกั้นเช่นเดียวกัน
อนุมัติผ่าน
ครับ
อ๋อก็โดนปิดมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ไปหนึ่งสะพานนะครับข้ามเลย
ใช่ครับตั้งแต่เราเข้ามาจนถึงวันนี้ก็ถูกปิดมาตลอดเลยครับครับผม
จากพัทลุงไป สงขลานะครับ
โอเคขอบคุณให้พี่เขารับโทรศัพท์ก่อน
วันนี้พี่น้องพัทลุงมากันเยอะนะครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่
โอเค
นะครับ
อยากให้
ครับ
ก็
ศาลลงมาพบ
ขอบคุณครับ
คิดว่าอย่างไรนะครับ
พี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวเรา
ลอง
จังหวัด
ไป
คอมเมนต์กันเข้ามานะ
พัทลุง
ติดตามการ
ครับว่า
นะครับ
ปราศรัยที่ด้านหน้านะครับ
ร่องของฐานปีนี้ก็พัทลุงตกนะครับ เกตร่องตก นะครับ เพราะว่าศาลไม่มีความจริงใจกับพี่น้อง ถ้าศาลมีความจริงใจกับพี่น้องผมหมดแล้วไม่นะ คงได้ นะครับ พี่น้องชาวพัทลุงมาเรียกร้องนะครับให้ศาลลงมาพบพี่น้องนะครับ ไม่ทราบฟังออกไหมครับ